พฤษภาคมหรือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
โบราณวัตถุสองชิ้นที่ได้รับคืนก็จะประกอบด้วยประติมากรรมซึ่งเขาเรียกชื่อเป็นทางการว่าประติมากรรมรูปศิวะนะครับหรือพระศิวะ
ค่ะ
แต่ว่าชื่อสามัญที่คนรู้จักกันเนี่ยเขาจะรู้จักกันในนามของ Golden Boy
Golden Boy
เป็นอ่าใช่เป็นรูปประติมากรรมรูปบุรุษสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตรก็คือเกือบเมตรกว่าครับผมแล้วก็ประติมากรรมอันเนี้ยถือเป็นรูปงานหล่อสำริดโบราณที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หาได้ยากครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลักษณะของศิลปะนั้นก็มีความงดงามครับผม
ค่ะ
เทคนิคการหล่อก็เป็นเทคนิคชั้นสูงเมื่อหล่อแล้วก็ยังมีร่องรอยของการประดับด้วยโลหะมีค่าบนองค์เทวรูปอีกเป็นต้นว่าส่วนที่เป็นคิ้วส่วนที่เป็นหนวดเคราเนี่ยเข้าใจว่าประดับด้วยโลหะประเภททองคำหรือเงินซึ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีการหลุดหายไปนะครับอีกอันหนึ่งเป็นประติมากรรมสำริดเนี่ยขนาดประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร
ค่ะ
ก็มีความงดงามเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็ทั้งสองชิ้นเนี่ยมีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกก็คือเมื่อประมาณ
อือหือ
หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ
ถามว่าของสองชิ้นนี้บอกอะไรเราหรือว่ามีคุณค่าอะไรสำหรับเรา
อือฮึ ค่ะ
ก็คือแสดงให้เห็นว่าในแผ่นดินดินแดนที่เป็นประเทศไทยเมื่อพันกว่าปีเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญนะครับของโลกยุคโบราณแล้วก็แสดงถึงองค์ความรู้ในเรื่องของการหล่อโลหะสำริดซึ่งเป็นศิลปะวิทยาการที่ถือว่ามีความก้าวหน้ามีความเชี่ยวชาญในเวลานั้นย้อนไปเมื่อพันกว่าปีนะครับแบบศิลปะนี้ก็งดงามโดยเฉพาะองค์
ค่ะ
Golden Boy เนี่ยเข้าใจว่าที่เรียกว่า Golden Boy เพราะว่าผิวท่านเป็นสีทอง
อืม
เกิดจากการกระไหล่ทอง
ค่ะ
หรือการเรียกเป็นภาษาช่างสมัยโบราณก็คือการเปียกทองซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้ยากแล้วที่สำคัญก็คือทาง The Met ก็ได้บอกว่า Golden Boy ตอนอยู่ที่นั่นน่ะถือเป็น Masterpiece ก็คือเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่มีชื่อเสียงมากๆครับผม
ค่ะ
นี่ก็คือความเป็นมาลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่ขออนุญาตเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ นะคะ เป็นสองรายการ แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
เป็นประติมากรรมสำริดที่มีความสมบูรณ์มาก อย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะคะ
ใช่ครับ
และเห็นถึง
ถูกต้องครับครับ
เทคโนโลยีชั้นสูงความก้าวหน้าในการหล่อโลหะด้วย อันนี้ก็แสดงว่าสะท้อนเห็นความเจริญของแผ่นดินไทยในอดีตได้ด้วยสิ
ใช่
ใช่ไหมคะท่านอธิบดี
ถูก ถูกครับถูกครับครับ
ค่ะ เออเป็นความงามของช่างนะคะที่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้แต่ทีนี้ในในส่วนของสองประติมากรรมในตอนนี้เนี่ยเราเอาตั้งอยู่ที่ไหนคะเผื่อว่าคุณผู้ฟังสนใจที่จะเข้าไปชมด้วย
ครับ เราจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ ภายในอาคารด้านในที่ชื่อว่าอาคารมหาสุรสิงหนาถ เป็นอาคารคือเรามีอาคารที่สร้างขึ้นภายในพิพิธภัณฑ์พระนคร ที่เป็นอาคารสมัยใหม่เนี่ยสองหลังด้วยกัน
ค่ะ
หลังหนึ่งเข้าไปแล้วอยู่ฝั่งซ้ายคือมหาสุรสิงหนาถ หลังทางด้าน ขวาเรียกว่าประภาสพิพิธภัณฑ์ มหาสุรสิงหนาถเนี่ยจะจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ จนมาถึงสมัยลพบุรี ครับผมแล้วก็ประภาสพิพิธภัณฑ์จะจัดตั้งแต่สุโขทัยมาจนถึงรัตนโกสินทร์ เพราะฉะนั้นโกลเด้นบอยเนี่ยได้จัดแสดงอยู่ในห้องลพบุรี
ค่ะ
ของอาคารมหาสุรสิงหนาถท่านซื้อบัตรเข้าชมแล้วสอบถามได้เลยว่าไปชมโกลเด้นบอยได้ที่ไหน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ทราบว่าวันนี้คนไปดูเยอะมากๆครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าดิฉันคือเตยก็เปิดดูนะคะท่านอธิบดีว่าโอ้โหคนสนใจเยอะมากเลยค่ะคือตอนนี้ในเว็บเนี่ยเริ่มมีรูปภาพออกมาให้เห็นแล้วค่ะ
ก็น่ายินดี ครับ ใช่ครับ ครับ
ทั้งในส่วนของความงามของ
ครับ
Golden Boy แล้วก็ประติมากรรมของสตรีพนมมือที่ห้องศิลปะลพบุรีนะคะแล้วคนที่เข้าไปชมให้ความสนใจแล้วไปถ่ายรูปกันเยอะมากเลยคุณผู้ฟัง
ครับ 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 ครับครับ
เออ
ที่ จำเป็นต้องจัดไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เนี่ยเพราะว่า ชาวไทยทั่วประเทศมาชมได้โดยสะดวกนะครับอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็มันยังมีเรื่องราวที่น่ารู้เกี่ยวกับโกลเด้นบอยที่เรายังไม่รู้อีกเยอะในเรื่องของ เทคนิค การหล่อในเรื่องของเทคนิคการประดับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นองค์ความรู้สำหรับ นักโบราณคดีภัณฑารักษ์ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ ที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการหล่อโลหะโบราณ คราวนี้เมื่อเก็บไว้ที่กรุงเทพเนี่ยเราวันหยุดของพิพิธภัณฑ์คือจันทร์อังคารเนี่ยเรามีเวลาที่จะศึกษาเรื่องนี้ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการ
ค่ะ
ศึกษารายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับโกลเด้นบอยซึ่งในกรุงเทพเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเราพร้อม นี่คือสาเหตุที่เรานำมาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครก่อนครับผมครับ
ค่ะ